เวลา 17:22 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายศุภมิตร บุญประสงค์ ผู้พิพากษาศาลฎีกา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาค 3 พลตำรวจโทสมประสงค์ เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นาวาอากาศเอกพฐา แก่นทับทิม ผู้บังคับการกองบิน 21 พร้อมข้าราชการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่ 2 กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่น ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ ก่อนจะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมหาวนาราม เวลา 18:02 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระเจ้าใหญ่อินแปลงจำลอง พระประธานพระอุโบสถ ทรงกราบ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปลง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระเจ้าใหญ่อินแปลง ทรงกราบ เมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบ ทรงประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปลง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีมาช้านาน สร้างขึ้นเมื่อปี 2350 มีศาลาครอบองค์พระ เพื่อป้องกันแดดฝน และมีการปฏิสังขรณ์ปรับปรุงตัวศาลาเรื่อยมา จนกระทั่งในปี 2550 เห็นว่ามีสภาพทรุดโทรม อาจเกิดความเสียหายต่อองค์พระ และเป็นอันตรายต่อพุทธศาสนิกชนที่เข้ามากราบไหว้ ทางวัดและผู้มีจิตศรัทธาจึงได้ดำเนินการจัดสร้างพระวิหารหลังใหม่ ที่มีความมั่นคงแข็งแรงสวยงาม ภายนอกแลดูหนักแน่นมั่นคง ภายในโอ่อ่าเป็นอาคารพื้นถิ่นอีสานประยุกต์ ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังคาจั่วเรียงซ้อนกัน 5 ชั้น กลางหลังคาชั้นบนสุดเป็นยอดเจดีย์ บริเวณหน้าจั่วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สลักหินเป็นภาพพุทธประวัติ หลังคาคลุมต่ำลงมาตามแบบศิลปะลาวล้านช้าง สร้างแล้วเสร็จในปี 2562 ทั้งนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เห็นควรจัดสร้างฉัตรขาวขลิบทอง 5 ชั้น ตามแบบโบราณ ถวายพระเจ้าใหญ่อินแปลง มีขนาดกว้าง 2 เมตร สูง 3.6 เมตร ใส่พวงแก้ว โครงทำด้วยไม้สัก ยอดไม้สักแกะสลัก ใช้ผ้าขาวนวลขลิบขอบทองระบาย2ชั้น ใส่อุบะพวงจำปาทอง ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรพระ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในพระพุทธศาสนา และเป็นสัพพสิริมงคลอันสูงสุดสืบไป โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จากนั้นสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประสิทธิ์ เขมังกโร เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานโครงการก่อสร้างพระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปลง ถวายพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปลงจำลอง ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระครูสารกิจโกศล สุดใจนิสโสโก เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม ถวายพระกริ่ง พระเจ้าใหญ่อินแปลง แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียง ที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ วัดมหาวนาราม หรือที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีเรียกว่าวัดป่าใหญ่ เดิมเป็นวัดราษฎร์ต่อมาได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2521 ภายในวัดได้แบ่งพื้นที่เป็น 3 ส่วน ประกอบด้วย เขตพุทธาวาส มีพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง และพระอุโบสถอยู่กลางวัด เขตสังฆาวาสเป็นที่พักจำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณร และโรงเรียนกิติยานวิทยา เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 160 รูป เวลา 19:04 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ และประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร